ครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับการปิดข้อร้องเรียนผ่านเว็บ complain pa dot co dot th นะครับ อ่าแล้วก็กดเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า โอเคซึ่งการจะเข้าสู่ระบบได้นะครับก็ต้องมีรหัสสิทธิ์ของผู้ใช้ก่อนนะครับ อ่าโอเคเมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วเนาะมีรหัสก็กรอกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดล็อกอินเข้าไป อ่า เมื่อเรา กดเข้ามาหน้านี้นะครับเมื่อมีข้อร้องเรียนขึ้นมาก็จะอยู่ตรงแถบนี้นะครับ อ่าฮะเมื่อ เมื่ออันนี้ไม่ขึ้นก็คือผมกดไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็กดเข้าไปที่การติดตามลูกค้าครับอันนี้ก็จะมี ข้อเรียนสองข้อร้องเรียนที่ยังไม่ได้ปิดนะครับ อ่าเมื่อเราต้องการปิดนะครับเรากดเข้าไปเนาะ อ่าโอเค อ่าเราก็ตรวจสอบดูรายละเอียดก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับนะเราก็กรอกให้ถูกต้องเพิ่มเติมให้ครบถ้วนเนาะก็ ประเภทผู้ใช้ไฟฟ้ากรอก ซี เอ เข้าไปนะครับ อ่า อันนี้เราก็ต้อง อ่ามีจะมีปุ่มกดติดต่อผู้ใช้ไฟครับแล้วก็ติดต่อภายในห้าวันเนาะอันนี้ก็ติดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อติดต่อเสร็จแล้วเราก็ อ่าออกไปหาหน้างานจริงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องใช้แบบฟอร์มนะครับ บี โอ ซี ศูนย์หนึ่ง เนาะ โอเคซึ่งก็กรอกรายละเอียดตามนี้นะครับอ่า ค่อยๆ เป็นข้อๆไปนะครับถัดไปถัดไปถัดไปอ่าที่สำคัญก็คือข้อนี้นะครับข้อที่ อ่าถ้าผู้ใช้ไฟยินยอมนะครับก็เซ็นเอกสารเข้ามาว่ายอมรับไม่ยอมรับยังไงหรือต้องการแก้ไขให้ให้แก้ไขตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็ ดอกจันหรือเขียนเพิ่มเติมเข้ามาได้เนาะจากนั้นก็ให้ผู้ใช้ไฟประเมิน อ่าครับประเมินความพึงพอใจเลยตามแต่ละข้อเนาะมากถึงน้อยที่สุดนะครับ จากนั้นก็ อ่าอยากให้ยุติ ข้อร้องเรียนว่าเสร็จตรงไหนติดต่อลูกค้าวันไหนนะครับสรุปว่าเสร็จขั้นตอนกี่วันนะครับ โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ เข้ามา อ่าสแกนไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เนาะแล้วก็แนบเอกสารเข้ามาเนาะ ครับแล้วก็แนบเอกสารตรงนี้แล้วก็โมตรงที่ปิดนะครับก็แนบเอกสารเข้ามาเพิ่มเติมเนาะสรุปรายละเอียดเพิ่มเติมที่เรา อ่าได้ทำการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่าเราก็กดปิด ห้องเรียนเสร็จแล้วเมื่อปิดแล้วยังไม่เสร็จนะครับเราก็ อ่าให้ มาดูตัวอย่างคำร้องที่ปิดแล้วเนาะเราก็จะมีการประเมินความพึงพอใจอ่าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าด้วยเนาะอย่างนี้ก็ ตามช่องนั้นเลยเนาะว่าให้ข้อไหนเราก็ติดตามที่ผู้ใช้ไฟติ๊กมาได้เลย ครับ โอเคหรือว่าขาดข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนเราก็ tracking เพิ่มเติมเข้าไปได้เนาะหรือว่าเอกสารยังไม่ไม่ครบอย่างนี้เราก็แนบเอกสารเพิ่มเติมได้ ครับจากนั้นโอเคก็ขอจบการนำเสนอการปิดข้อร้องเรียนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ